ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2กัน เนาะ อันนี้กรณีมีผลขาดทุน ตามที่กฎหมายกำหนดในโจทย์นะคะนักศึกษาจะสังเกตได้ว่า บริษัทดีๆจริง เขามีกำไรสุทธิทางบัญชีจำนวนเท่ากับ1 ล้านบาทแสดงว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้ เราต้องไปนั่งทำงบกำไรขาดทุนไหม ไม่นะคะเราก็จะไปสตาร์ทที่ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะไปตั้งหัวข้อ นะคะปรับปรุงกำไรสุทธิทางบัญชีให้เป็นกำไรสุทธิทางภาษีอากรได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปปรับปรุงมา เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อน สำหรับรายจ่ายต้องห้าม ว่าต้องไปทำอย่างไรในการปรับปรุง เงินบริจาคนะคะนักศึกษาก็ทำยังไงเข้าไปคะ บวกกลับเข้าไป นะ สีแดง2 หาร 102เนาะนักศึกษาเอาดินสอหรือปากกาแดงเขียนไว้ก็ได้ บวก แล้วหักใช่ป่ะ นะฮะ แล้วเราก็หักออก ที่2 หาร 102เนาะ อันนี้คือการวิเคราะห์นะ นักศึกษาเข้าใจสัญลักษณ์ที่คุณครูเขียนเนาะ ต่อไป ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอันนี้ก็เป็นรายจ่ายต้องห้ามนะ รายจ่ายต้องห้าม บวกกลับเข้าไปไหม บวกไหมคะบวก แล้วมีสิทธิ์หักออกไหมบ่เราก็ไม่หัก นะคะ ต่อมา บริษัทยืมเงินกองทุนสวัสดิการพนักงานมาใช้แก้สภาพคล่องโดยคิดดอกเบี้ยบันทึกไว้เป็นรายจ่ายแล้ว อันเนี้ยบันทึกไว้แล้วจะไปหักเป็นดอกเบี้ยจ่ายอีกไม่ได้อันนี้ก็บวกกลับเข้าไปอย่างเดียว ดอกเบี้ยจ่ายบวกกลับเข้าไปอย่างเดียวนะคะ ดอกเบี้ยจ่ายไง เราต้องบวกกลับดอกเบี้ยจ่ายเข้าให้กำไรมันสูงขึ้นเพราะว่าบริษัทบันทึกไว้เป็นรายจ่ายแล้ว แต่ไปบันทึกซ้ำไม่ได้นะคะฉะนั้นต้องบวกกลับเข้าไป เสร็จแล้ว ผลขาดทุนนี้ ให้บวกกลับหรือหักออกเนาะ ทำอะไรคะ หักออกทั้งหมด หักออก ย้อนหลังกี่ปี ไม่ต้องฟ้อนนะคะย้อนหลัง5 ปี โอเคนะคะ step ในการทำพอตั้งกำไรสุทธิ1 ล้านบาทเสร็จปั๊บ บวกกลับเข้าไปเลย นะคะ เงินบริจาคค่าใช้จ่ายส่วนตัวดอกเบี้ยจ่ายแล้วก็ยื่นยอดลงมาเสร็จแล้วก็เขียนคำว่าหัก ผลขาดทุนก็เขียนพศพักยอดข้างในพักยอดข้างในแล้วก็ยื่นยอดออกมานะคะเสร็จแล้วค่อยมาหัก ที่เรากำหนดให้หักออกใช่ไหมคะ นั่นก็คือเงินบริจาค2 ส่วน 102หลังจากหักผลขาดทุนละ5 ปีก็จะคลอดออกมาเป็นเงินได้สุทธิเดี๋ยวทำกันเลยนะคะ